วันนี้เราจะมาทำปลานิลนึ่งมะนาวสูตรโต๊ะจีนแบบร้อนๆครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกสูตรวิธีทำน้ำยำสำหรับราดปลานึ่งมะนาว สูตรนี้ทำง่ายไม่ต้องปั่นให้เสียเวลาก็อร่อยแซ่บได้เหมือนไปนั่งทานที่โต๊ะจีนเลยครับ ก่อนจะนำปลาไปนึ่งเราจะใช้เกลือป่นทาให้รอบๆตัวปลาให้ทั่วถึงทุกจุดของปลานะครับ วันนี้เราใช้เป็นปลานิลน้ำหนักประมาณ1กิโลกรัมนะครับผม เสร็จแล้วก็พลิกด้านครับทาอีกด้านหนึ่งให้ทั่วถึงเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็นำปลามานึ่งได้เลยครับน้ำเราตั้งเตรียมเอาไว้ก่อนนะครับพอเราทาเกลือปลาเสร็จเนี่ยเราจะได้มานึ่งได้เลยไม่ต้องรอนะครับผม ด้านในเนี่ยเราจะต้องมีถาด รองเอาไว้สำหรับใส่ปลานะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราราดน้ำซอสนึ่งมะนาวเนี่ยลงไปจะได้ไม่ลงรูซึ้งนะครับผม เสร็จแล้วครับก็ปิดฝานึ่งนะครับรอเวลาให้สุกนะครับ เสร็จแล้วจากนั้นเราก็จะมาทำน้ำราดกันนะครับสับกระเทียมให้เป็นชิ้นเล็กๆละเอียดแบบนี้ครับ พริกขี้หนูก็เหมือนกันครับหั่นซอยให้ละเอียดนะครับสีเขียวสีแดงตามชอบเลยครับผม คราวนี้ก็มาดูส่วนผสมของน้ำยำที่จะนำไปราดปลานึ่งของเราครับก็จะมีกระเทียมจีน1หัวสับให้ละเอียดนะครับ ต่อไปเป็นพริกขี้หนูครับสีเขียวสีแดงนะครับหั่นซอยให้ละเอียดประมาณ20 เม็ดถ้าชอบเผ็ด30 เม็ดเลยครับ น้ำปลาครับประมาณ3ช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวก็เหมือนกันครับ3ช้อนโต๊ะครับ น้ำกระเทียมดองประมาณ6ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายขาว2ช้อนโต๊ะนะครับ ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้เหมือนกันนะครับสีจะค้ำกว่านิดนึงนะครับ ผงชูรสครับผม1ช้อนชาครับ ผงปรุงรส1ช้อนชาครับผม ต่อไปเป็นน้ำมะนาวนะครับประมาณ7ช้อนโต๊ะนะครับ ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยยังไงก็ใส่เพิ่มหรือลดตามชอบก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ผสมคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับคนให้น้ำตาลละลายด้วยนะครับ ทำน้ำยำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดูปลานึ่งกันนะครับผมก็จะใช้เวลานึ่งประมาณ15 นาทีนะครับ 15-20 นาทีนะครับผมเปิดดูตลอดก็ได้นะครับนึ่งให้ปลาสุกก็ใช้ได้เลยนะครับผมเสร็จแล้วครับก็จะนำน้ำยำที่เราทำเมื่อสักครู่นะครับลงราดได้เลยนะครับไฟเรายังไม่ต้องปิดนะครับก็ผ่อนไฟเอาไว้นะครับเบาๆน้ำยำจะได้ร้อนน่าทานนะครับผม ราดลงไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีใบขึ้นช่ายนะครับ ใส่ลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อตกแต่งให้สวยงามนะครับ เอาละครับ ก็จะได้ปลานิลนึ่งมะนาวแบบง่ายๆครับผมแบบนี้ครับง่ายมากใครๆก็สามารถทำได้ ไม่ต้องมีเครื่องปั่นก็สามารถทำปลานึ่งมะนาวที่อร่อย เหมือนไปนั่งทานที่โต๊ะจีนได้เหมือนกันนะครับ สูตรนี้ไม่ต้องปั่นนะครับ ผมก็ทำได้นะครับ คนแบบบ้านๆอย่างพวกเราก็ทำได้ แล้วก็ออกมาอร่อยเหมือนกันนะครับ น้ำยำเนี่ยก็สูตรนี้แซ่บนะครับ บอกเลยแซ่บมากๆ ถ้าใครชอบแบบว่าเปรี้ยวมากกว่านี้นะครับ หรือว่าหวานมากกว่านี้ยังไงเนี่ยก็เพิ่มตามชอบของเราก็ได้นะครับ อันนี้ผมทำสูตรที่แบบว่าสมดุลที่สุดแล้วนะครับกลมกล่อมนะครับ ผมใครชอบสูตรนี้ง่ายๆ ก็ลองไปทำทานกันได้ครับผม วันนี้โชคดีมีความสุขนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ